พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ ประวัติหลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน จังหวัดพิจิตร หลวงพ่อเงิน มีนามเดิมว่าเงิน เกิดเมื่อวันศุกร์เดือนสิบ ปีฉลู ซึ่งตรงกับวันที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบแปด บิดาชื่อนายอู มารดาชื่อนางฟัก เป็นชาวบ้านตำบลบางคลาน จังหวัดพิจิตร มีพี่น้องร่วมบิดาเดียวกันทั้งหมด หก คน หลวงพ่อเงินเป็นคนที่สี่ ในหนังสือประวัติของท่านมีผู้เขียนเอาไว้สองกระแส ต่างยืนยันว่าท่านเกิดปีฉลู กระแสแรกว่าท่านเกิดปีฉลู หรือปีพศ สองพันสามร้อยสี่สิบแปด อีกกระแสท่านเกิดปีฉลู ปีพศ สองพันสามร้อยหกสิบ หลวงพ่อเงินเป็นชาวบ้านบางคลาน อำเภอบางคลาน จังหวัดพิจิตร เป็นบุตรคนที่สี่ บิดาของท่านชื่ออู เป็นชาวบ้านบางคลาน มารดาของท่านชื่อฟัก เป็นชาวบ้านจังหวัดกำแพงเพชร ตรงกับสมัยรัชกาลที่หนึ่ง แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ มีพี่น้องร่วมทั้งสิ้นหกคนด้วยกัน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบหก หลวงพ่อเงินอายุได้ห้าขวบ นายช่วงซึ่งเป็นครูของท่าน ได้พาหลวงพ่อเงินไปอยู่ที่กรุงเทพ จนกระทั่งหลวงพ่อเงินเติบโต เข้าศึกษาเล่าเรียนได้ จึงได้นำหลวงพ่อเงินไปฝากไว้ที่วัดตองปู หรือวัดชนะสงคราม เพื่อให้เล่าเรียนหนังสือที่วัดชนะสงคราม ตลอดมาจนถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบสาม หลวงพ่อเงินอายุได้ สิบสอง ปี จึงบรรพชาเป็นสามเณร เมื่ออายุครบบวช ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดชนะสงคราม ฉายา พุทธโชติ แล้วหลวงพ่อเงินท่านได้จำพรรษาเพื่อปฏิบัติธรรมวินัย เหรียญทางวิปัสสนากรรมฐานอยู่สามพรรษา ขณะที่ท่านได้จำพรรษาอยู่ที่วัดชนะสงคราม ท่านได้ไปถวายตัวเป็นศิษย์เพื่อศึกษาศิลปวิทยาคม ตลอดจนเรียนวิปัสสนาธุระในทางเมตตามหานิยม และคงกระพันชาตรี จากเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตาราม พออายุได้ยี่สิบปี บิดามารดาและบรรดาญาติมีความประสงค์ใจท่านอุปสมบท แต่หลวงพ่อเงินไม่ยอม เพราะเกรงว่าอายุของท่านจะไม่ครบบริบูรณ์จริง บรรดาญาติก็อนุโลมตาม กระทั่งหลวงพ่ออายุได้ยี่สิบสองปี ตรงกับปีพุทธศักราช สองพันส สามร้อยเจ็ดสิบสาม ได้กำหนดวันอุปสมบท และไม่ทราบว่าพระอุปัชฌาย์ของท่านชื่ออะไรเช่นกัน ได้ฉายาว่า พุทธโชติ หลังจากอุปสมบทแล้ว ได้ศึกษาเล่าเรียนธรรมะจนแตกฉาน แล้วทำการฝึกฝนวิปัสสนา จนมีญาณสมาธิแก่กล้า จึงมุ่งศึกษาพุทธาคม จากหลวงพ่อโพวัดวังหมาเน่า จนมีความชำนาญทางพุทธคมมาก มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เล่าลือกันในบรรดาชาวบ้านมากมาย พอได้อุปสมบทแล้ว ท่านก็ยังศึกษาวิปัสสนากรรมฐานต่ออีกด้วย ต่อมา สามถึงสี่ ปี โยมปู่ของท่านป่วยหนัก ท่านจึงเดินทางกลับไปยังอำเภอโพธิ์ทะเล ท่านก็ได้จำพรรษาอยู่ที่วัดคงคารามประมาณหนึ่งพรรษา แล้วจึงย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่วัดท้ายน้ำ ท่านเป็นพระเรืองวิชา ชอบเล่นแร่แปรธาตุ แต่หลวงพ่อเงิน ท่านเคร่งธรรมวินัย ชอบความสงบ ท่านจึงได้ย้ายไปอยู่หมู่บ้านวังตะโก ลึกเข้าไปในลำน้ำเก่า และต่อมาก็ได้สร้างวัดหิรัญญาราม หรือวัดวังตะโก วัดวังตะโกเกิดขึ้นเป็นพระอาราม หลวงพ่อเงินได้เป็นผู้สร้างไว้เมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ต่อมาวัดวังตะโก หรือวัดหิรัญญาราม ก็เจริญอย่างรวดเร็ว มีผู้คนเคารพนับถือ และถวายตัวเป็นศิษย์ ขอมาฟังธรรมะ และขอให้หลวงพ่อช่วยรักษาโรคให้ ท่านได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์และสมณศักดิ์เจ้าคุณฝ่ายวิปัสสนา หลวงพ่อเงินท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมากในสมัยนั้น มีผู้คนมาให้ท่านช่วยรดน้ำมนต์ให้ไม่ขาดสาย ลูกศิษย์ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ที่มีชื่อเสียงโด่งดังต่อมาก็มีหลายท่าน เช่น หลวงพ่อพิษวัดขมัง ที่มีชื่อเสียงในด้านตะกรุดคู่ชีวิต หลวงพ่อน้อยวัดคงคาราม ผู้สร้างตะกรุดหนังปลากระเบน และตะกรุดหนังอีเก้ง ปลัดชุ่มวัดท้ายน้ำ หลวงพ่อหอมวัดหลวง หลวงพ่อนวลวัดหาดมูลกระบือ หลวงพ่อฟุ้งวัดปากน้ำ หลวงพ่อขำวัดโพเตี้ย หลวงพ่อไปวัดท่าหลวงพล ผู้สร้างเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรจำลอง หลวงปู่ภูวัดท่าร่อ เป็นต้น นอกจากนี้ศิษย์ฆราวาสก็คือ เสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ท้ายที่สุดหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์และได้รับสมณศักดิ์เป็นท่านเจ้าคุณฝ่ายวิปัสสนาจารย์ หลวงพ่อเงินท่านได้มรณภาพด้วยโรคชรา เมื่อวันศุกร์เดือนสิบ แรมสิบเอ็ดค่ำ ปีมะแม่ เวลาห้านาฬิกา ตรงกับวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้ หกสิบสอง รวมอายุได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี พรรษา เก้าสิบ ณ วัดวังตะโก ตำบลบางคลาน อำเภอบางคลาน จังหวัดพิจิตร คงทิ้งไว้แต่เรื่องราวปาฏิหาริย์มากมาย นับว่าท่านเป็นพระสงฆ์ที่มีอายุยืนนานมากที่สุดรูปหนึ่ง พระเครื่องของหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน หลวงพ่อเงินได้สร้างพระเครื่องรูปเหมือน เนื้อทองเหลืองที่นับเป็นงานใหญ่และเป็นมาตรฐานได้แก่ พระรูปเหมือนพิมพ์นิยม สามารถแยกเป็นพิมพ์ต่างๆได้ดังนี้คือ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ชายติด พิมพ์ชายห่าง พระรูปเหมือนพิมพ์ขี้ตา แยกแม่พิมพ์เป็นพิมพ์สามชาย พิมพ์สี่ชาย พิมพ์ห้าชาย และเหรียญหล่อพิมพ์จอบใหญ่ เหรียญหล่อพิมพ์จอบเล็ก ซึ่งแยกออกเป็นพิมพ์แข้งตรง พิมพ์แข้งติด พิมพ์เท้ากระดก และพิมพ์ตาขีด นับเป็นพระเครื่องที่มีชื่อเสียงของหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พระของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานทุกพิมพ์ ถ้าอยู่ในสภาพสวย สนนราคาขึ้นหลักล้านทั้งสิ้น ปัจจุบันพระแท้หาได้ยาก พุทธคุณของท่านเด่นทางด้านอยู่ยงคงกระพันชาตรี แคล้วคลาด และโชคลาภ และนี่ก็เป็นประวัติโดยย่อของหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ที่เรานำมาเสนอในวันนี้ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่